ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องเจ้าสาวตกอับตอนที่หนึ่งมาแล้วจ้า พี่ปอจะให้มีแค่สองตอนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ พรุ่งนี้ตอนที่สองอย่าลืมมาติดตามด้วยนะจ๊ะ รับรองเรื่องนี้สนุกมากแน่นอนปะ ไปดูกันเลยดีกว่า งานแต่งงานที่หรูหราจัดขึ้นมาเพื่อเจ้าสาวคนสวย เพราะว่าพระเอกรักนางเอกมาก จึงทุ่มเททุกอย่างเพื่อเธอ ทั้งสองคนรักกันมามากกว่าเจ็ดปีแล้ว ตั้งแต่สมัยเรียน แต่งานแต่งในวันนี้ดูเหมือนจะไม่ราบรื่นอย่างที่หลายๆคนคิด ทั้งสองคนยอมรับการเป็นสามีภรรยา มีใครจะคัดค้านหรือไม่ มี ฉันไม่ ฉันขอคัดค้านการแต่งงานในครั้งนี้ นายเป็นใคร ทำไมถึงมาขัดขวางการแต่งงานของฉัน กับปลายฟ้า ฉันน่ะเหรอเป็นใคร ฉันก็เป็นผัวของนางปลายฟ้าน่ะสิ อะไรกัน นายพูดจาหยาบคาย นายจะเป็นแฟนของเธอได้ยังไง ในเมื่อฉันกับปลายฟ้ากำลังจะแต่งงานกันอยู่เดี๋ยวนี้แล้ว ทำไมจะเป็นไม่ได้ ในเมื่อหล่อนกับฉัน เรามีอะไรอะไรอะไรกันแล้ว เพราะฉะนั้นนายจะแต่งงานกับเธอไม่ได้ ปลายฟ้า เธอต้องเป็นเมียของฉันเท่านั้น มาเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะให้ดูคลิปดีๆของฉันกับเธอ อะไรกันเนี่ย ฉัน ฉันไม่รู้จักนายจริงๆนะ นายเป็นใคร อย่ามายุ่งกับฉันนะ เธอมองฉันให้ดีๆสิ ปลายฟ้า เธอมองฉันให้ดีๆ ฉันเป็นใคร เธอไม่รู้จักเหรอ มอง มองให้ดีๆ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันเนี่ย ปลายฟ้า ไอ้หมอนี่คือใคร เธอตอบมาซะดีๆ ว่าไอ้หมอนี่คือใคร ถ้าไม่อย่างนั้น วันนี้เธอกับฉันไม่ได้แต่งงานกันแน่ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้จักเขาจริงๆนะ เชื่อฉันเถอะ ฉันคบกับนายมาตั้งเจ็ดปีแล้ว ฉันอยู่กับนายแทบจะตลอดเวลา ฉันจะเอาเวลาไหนไปคบกับคนแบบนี้ นายเชื่อฉันเถอะนะ ฉันไม่รู้จักจริงๆ เชื่อฉันเถอะ ขอร้องล่ะ นี่ นายช่วยพูด ให้ฉันฟังหน่อยว่านายเป็นใคร ก็บอกไปแล้วไง ปลายฟ้า เธอน่ะ เมียฉัน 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 แล้วก็เมียฉัน เข้าใจไหม ไม่จริง ฉันไม่รู้จักนาย อะไรกันเนี่ย ปลายฟ้า เธอทำเรื่องหน้าบัดสีบัดเถลิงแบบนี้ได้ยังไง อาชิ เขาอุตส่าห์รักเธอมาตั้งเจ็ดปี วันนี้เธอทำให้เขาเสียหน้า ผู้หญิงอย่างเธอมันน่ารังเกียจที่สุด พ่อคะ แม่คะ ไม่จริงนะคะ หนูไม่รู้จักผู้ชายคนเมื่อกี้เลย จริงๆนะคะ พ่อกับแม่ เชื่อหนูเถอะ พ่อจะไม่เชื่อ แต่ว่าหลักฐาน อาชิ เชื่อฉันเถอะนะ ฉันรักนายคนเดียว และฉันก็มีนายคนเดียวเท่านั้น แต่ฉันเชื่อในหลักฐานที่มี อาชิ อย่าไปเลย อาชิ เชื่อฉันเถอะนะ ปลายฟ้า เธอทำอย่างนี้ได้ยังไง ความรักของเราเจ็ดปี มันไม่มีความหมายเลย ที่ผ่านมา เธอสวมเขาให้ฉันเหรอเนี่ย อาชิ ถ้าเขาไม่รักเธอ เธอก็ทิ้งไปเถอะ ผู้หญิงอย่างเงี้ย อย่าไปเอาเลย จริงๆนะ เฮ้ย น่ารังเกียจที่สุด ถ้าฉันไม่เห็นคลิป ฉันก็คงไม่อยากจะเชื่อตาตัวเองเลยจริงๆนะ ผู้หญิงเรียบร้อยอย่างนั้น จะกลายเป็นผู้หญิงที่ร่านแบบนี้ได้ยังไง แม่คะ พ่อคะ เชื่อหนูเถอะนะคะ แม่พูดอะไรหน่อยสิคะ พ่อ ถ้าเราช่วยลูก คุณอาชีบอกว่าจะตัดความสัมพันธ์ จะทำให้บริษัทเราเจ๊ง เพราะฉะนั้นลูกทำเรื่องแบบนี้ ลูกก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วล่ะ ไป ลูกไปตามทางของลูกเถอะ อย่ามายุ่งกับพ่อกับแม่เลย บริษัทของพ่อกับแม่ ยังไม่อยากล้มละลายตอนนี้ พ่อคะ แม่คะ หนูไปก็ได้ค่ะ เพื่อครอบครัว ถ้าบริษัทล้มละลายไป พ่อกับแม่จะอยู่ยังไง นี่ก็แก่แล้วด้วย ฉันไม่รู้จักไอ้ผู้ชายบ้าคนนั้นจริงๆนะ ฉันไม่รู้จักเลย อาชิ นายจะไม่ให้อภัยฉันจริงๆหรอ ฉันจะสืบหาความจริงได้ยังไง ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เพราะว่าฉันไม่รู้จักเลย พ่อคะ แม่คะ หนูมาลาค่ะ แม่ไม่ล้างเราไว้ก็ดีแล้ว ที่บ้านจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อกับแม่ด้วย คุณคะ ปล่อยไปเถอะน่า ลูกอกตัญญูแบบนี้ เราเก็บไว้ มีแต่จะทำให้บ้านเราล่มจม แล้วคืนนี้ฉันจะไปอยู่ที่ไหน เงินในบัญชี ฉันก็ให้พ่อกับแม่ไปหมดแล้ว ตังค์ติดตัวก็ไม่มีสักบาท ฉันจะทำยังไงต่อไปดี ปลายฟ้า ตอนนี้เธอก็ต้องละเหตุละเหิน ออกจากงานแต่งงานของเธอและก็บ้านพ่อกับแม่ ซึ่งมีคำสั่งว่า ถ้าเธอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวอีก อาชิจะทำให้ครอบครัวของเธอนั้นล้มละลาย ตอนนี้ที่พึ่งสุดท้ายของเธอก็คือวัดนั่นเอง ตอนนี้ฉันก็คงจะต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน อย่างน้อย ถึงฉันไม่มีตังค์ แต่ฉันก็ยังมีความสามารถ ปลายฟ้า เธอนอนอยู่ที่วัดแห่งนี้หนึ่งคืน พอรุ่งเช้า เธอก็ต้องออกไปหางานทำ ใช่ ฉันจะมางอมืองอเท้าแบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องออกไปหางานทำ ชุดแต่งงานนี่ ฉันจะต้องเอาไปขาย อย่างน้อยก็พอจะได้เงินมาบ้าง ปลายฟ้า ตัดสินใจเอาชุดแต่งงานที่เธอรักที่สุดในชีวิตชุดนี้ เอาไปขาย ถึงจะได้เงินมามาก แต่มันก็ไม่มากพอ ดังนั้น เธอจึงตัดสินใจที่จะไปสมัครงาน ใช่ ฉันมีวุฒิปริญญาตรี แต่บริษัทใหญ่ๆ ไม่มีที่ไหนรับฉันเลย ขอโทษนะคะ ฉันขอมาสมัครงาน พาร์ทไทม์ได้ไหมคะ เออ มันเต็มนะคะ ไว้พี่ค่อยมาใหม่วันหลังแล้วกันนะคะ ตอนนี้มันเต็มจริงๆนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะ เต็ม ฉันไปที่ไหน ก็เต็มทุกที่เลยเหรอเนี่ย เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับฉัน บริษัทใหญ่ๆ บริษัทเล็กๆ แม้แต่ร้านมินิมาร์ทยังไม่รับฉันเข้าทำงานเลยเหรอเนี่ย ทาโกยากิ จริงสิ ลุงคะ ตอนนี้ฉันตกงาน ลุงพอจะมีงานให้ฉันทำบ้างไหมคะ อ้ายเสียใจด้วยนะหนู ไม่มีหรอกงานที่หนูว่าน่ะ เพราะฉะนั้น ถ้ามีฉันจะเรียกหนูคนแรกก็แล้วกัน โอเคไหม เออ ไม่มีจริงๆเหรอคะ ไม่มีจริงๆ ถ้ายังไง ฉันอยากจะรับคน ฉันจะเรียกเธอคนแรกก็แล้วกัน ขอบคุณค่ะคุณลุง ฉันต้องทำยังไงดี คุณลุงคะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอซื้อสักยี่สิบบาทได้ไหมคะ อืม ได้ ยี่สิบบาทนะ หลังจากนั้น เธอไม่มีทั้งงาน ไม่มีทั้งเงิน และเธอก็เพิ่งรู้ตัวว่ากำลังจะตั้งท้องลูกของอาชิ อะไรกันเนี่ย ฉันท้อง คุณชาย คุณจะทิ้งคุณหนูจริงๆเหรอครับเนี่ย เธอน่าสงสารมากเลยนะ คบกันมาตั้งเจ็ดปีแล้ว คุณไม่สงสารเธอบ้างเหรอ หยุดพูดไปเลยพ่อบ้าน ฉันจะไม่สงสารผู้หญิงอย่างเธอ เขาสวมเขาให้ฉัน น่าเห็นใจที่ไหนกันเล่า อย่าพูดชื่อของผู้หญิงคนนี้ให้ผมฟังอีกล่ะ เธอมันใจร้าย และแล้วปลายฟ้าก็ได้งานทำที่ร้านราเมงแห่งหนึ่ง เธอขยันขันแข็ง ตอนนี้เธอท้องใกล้จะคลอดเต็มทีแล้ว ร้านนี้อร่อยจริงๆนะ ฉันมากินตั้งหลายรอบแล้ว เธอต้องมาลองบ้าง ยายปลายฟ้า วันนี้ฉันจะให้อาชิเห็นด้านร้ายๆมืดๆของแกบ้าง ให้เขาดูความน่าสมเพชของแก นั่งเลยจ้ะ ร้านนี้อร่อยนะกินสิ ทำไม ทำไมไม่กิน อืม เดี๋ยวฉันกินก่อนนะ เฮ้ย ฉันปิดร้านเลี้ยง นายยังไม่กินอีกเหรอ ผู้ชายอะไร ฉันตื้อมาเป็นปีแล้ว ยังไม่สนใจฉันอีกเหรอเนี่ย นี่ มานี่หน่อยสิ เธอนั่นแหละ อุ๊ยตาย อาชีดูสิ เราเจอเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ มานี่หน่อยสิ นะ ลูกค้าเรียกยังไม่เดินมาอีกเหรอ หรือว่าต้องให้อาชีเรียก อาชีเรียกหน่อยสิ เธอน่ะ มานี่หน่อยสิ เออ ฉันจะทำยังไงดี เธอ ปลายฟ้า เธอท้อง ท้องเหรอเนี่ย ลูกในท้องเธอ ก็คงจะเป็นลูกของไอ้เลวนั่นใช่ไหม ฉันบอกแล้วไง ให้เธอย้ายออกไปจากที่นี่ ทำไมเธอยังอยู่ในเมืองนี้อีก ฉัน ฉันไม่ได้ท้องกับเขา ถ้าเธอไม่ท้องกับเขา เธอจะบอกว่าเธอท้องกับฉันงั้นเหรอ หรือว่าเธอท้องกับผู้ชายคนอื่น หึ บอกฉันมาสิ คือ คือว่า ถึงเธอจะท้องกับฉัน ฉันก็ไม่ยอมรับผู้หญิงสกปรกอย่างเธอหรอกนะ จำเอาไว้ หลังจากนี้ไป เราอย่าได้เจอกันอีกเลย ถ้าฉันเจอหน้าเธออีกแล้วก็ รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อร่อยจังเลยอาชิ กินต่ออีกสิ กินไปเถอะ ฉันไม่หิว อะไรกันเนี่ย อุตส่าห์ปิดร้านเลี้ยง แพงก็แพง อาชิ รอด้วยสิ ฉันทำผิดอะไรนักหนา ฉันไม่ได้ท้องกับใคร ลูกในท้อง เป็นลูกของเธอนะอาชิ ลูกของเธอจริงๆ เชื่อฉันเถอะนะแต่ฉันจะบอกเรื่องนี้ไป เธอก็คงไม่เชื่ออยู่ดีว่าลูกของฉัน คือลูกของเธอ น่าสงสารจริงๆเลยนะคะคุณหมอ มาฝากท้อง มาคลอดลูกเอง ยังไม่เคยเจอสามีของเธอเลย ผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมากๆ นั่นน่ะสิ เฮ้ย ทำคลอดเถอะค่ะคุณหมอ อืม ไป อย่ายุ่งเรื่องคนอื่นเขาเลย เรามีหน้าที่ทำคลอด และแล้ว ปลายฟ้า เธอก็ได้คลอดลูกสาว หน้าตาน่ารักน่าชังออกมา ลูกจ๊ะ หนูน่ารักจังเลย ดูสิ ตาเหมือนพ่อจัง และแล้ววันเวลาผ่านไป จนลูกของปลายฟ้า นั้นก็โตขึ้นมาอีกหนึ่งขวบแล้ว ปลายลุง หนูน่ารักจังเลย ตาของหนู ช่างเหมือนพ่อของหนูจังเลย แม่รักหนูที่สุด แม่จะเลี้ยงดูหนูให้ดีที่สุด เดี๋ยววันนี้แม่จะไปหางานทำนะจ๊ะ เงินที่แม่ขายชุดมาได้ บวกกับงานที่แม่ทำมา มันก็มีเงินนิดหน่อย แต่ก็คงยังไม่พอ หนูต้องอยู่กับพี่แอลลี่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะมารับ วันนี้ ฉันต้องไปสมัครงานที่ใหม่ ฉันทำได้ ก็เจอไล่ออกตลอด แอลลี่จ๊ะ พี่ฝากปลายลุงหน่อยนะ ได้จ้ะพี่ไม่มีปัญหาหรอก ยังหางานไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ย สู้ๆนะพี่ มันต้องมีทางแหละน่า ฉันช่วยอะไรพี่มากไม่ได้หรอก เพราะฉันก็เดือดร้อนอยู่เหมือนกัน ไม่เป็นไร ที่เธอช่วยฉันทุกวันนี้ฉันก็ขอบใจมากอยู่แล้ว เราไม่ได้เป็นญาติกันแท้ๆ แต่เธอยังช่วยฉัน ไปลุง หนูอย่าดื้อนะลูกนะ แม่จะไปหางานทำ แม่ไปก่อนนะลูกนะ งานนี้เป็นงานแรก ในรอบหนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เขารับฉันเข้าทำงาน ฮึฉันจะทำให้เต็มที่ หวังว่าครั้งนี้ เขาจะไม่ไล่ฉันออกนะ ดีใจจัง สวัสดีค่ะ คุณเจ้าของร้าน ฉันมาทำงานตามที่คุณบอกแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้จะใช้ฉันทำอะไรดีคะ เออ คือว่า เธอ ฉันคงรับเธอไว้ไม่ได้หรอก ขอโทษจริงๆนะ เธอไปสมัครที่อื่นเถอะ นี่ค่ารถหนึ่งร้อย ไปเถอะ อย่ามาเกะกะร้านฉันเลย พอดีฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าร้านฉันไม่ต้องการเด็ก เด็กเสิร์ฟแล้ว ไป ฉันบอกให้ไปรีบๆไปเลย ค่ะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับฉันอีกแล้ว เมื่อวานเขาเพิ่งนัดฉันเอง แต่วันนี้เขากลับบอกว่าไม่ให้ฉันทำงาน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ตลอดเลย ทำไมกันนะ ฉันหางานมาตลอด ก็ไม่มีใครอยากจะรับ ฉันขายของ ก็มีแต่คนมารังแก ขายไม่ได้เลย ชีวิตนี้ฉันจะต้องทำยังไงต่อไปดี ฉันถึงจะเลี้ยงลูกของฉันได้ ไปลุง แม่ขอโทษนะ ที่ให้หนูเกิดมา แม่ขอโทษจริงๆ ขอโทษจริงๆ ไปลุง ทำดีมากคุณเจ้าของร้าน อันนี้เงินของคุณหนึ่งแสนบาท หวังว่าเรื่องนี้จะเก็บเป็นความลับ และอย่างหนึ่ง ถ้านางคนนั้นมาอีกก็ไล่ตะเพิดไปได้เลย เข้าใจไหมคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ตั้งหนึ่งแสนบาท ขอบคุณจริงๆนะคะ มีอะไรให้รับใช้ยินดีค่ะ วันนี้ก็คงต้องกลับบ้านแล้ว ไปลุงจ้า ไปลุงอยู่ไหน ไปกลับบ้านกันเถอะ อ้าวพี่ ทำไมรีบกลับล่ะ งานพี่ล่ะ พอดีว่าเขาไล่พี่ออกแล้วน่ะ ไล่ออกเหรอ น่าสงสารจัง เฮ้ย ฉันก็ช่วยอะไรพี่เขาไม่ได้เลยจริงๆ แอลลี่ ขอบใจเธอมากนะ ไปลุง หนูกินข้าวเสร็จแล้วนอนนะ พรุ่งนี้แม่จะไปหางานทำต่อ เงินตอนนี้ก็เหลือไม่ถึงร้อยแล้ว แม่จะทำยังไงต่อดี ไปลุง ทั้งสองหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เช้าวันนี้ มีคนมาเรียกที่หน้าบ้าน เน่ ออกมาเร็วๆ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้ออกมา เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆ ค้างค่าเช่าฉันสามสี่เดือนแล้ว หน้าด้าน จ่ายมาเดี๋ยวนี้เลย ถ้าวันนี้ไม่จ่ายแล้วก็ขนของและย้ายออกไปจากบ้านของฉัน มีคนจะเช่าตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันใจดีกับเธอมามากพอแล้วนะ คุณนายคะ ได้โปรดเถอะค่ะ ขอให้ฉันอยู่ต่อ เดี๋ยวฉันจะหาเงินมาใช้นะคะ ไม่ ฉันบอกว่าไม่ก็คือไม่ บ้านเนี้ย ไปเถอะนะ ฉันไม่อยากจะพูดด้วยแล้ว ไปเดี๋ยวนี้เลย ถึงฉันให้เธออยู่เธอก็ไม่มีค่าเช่าให้ฉันอยู่ดี อย่าเห็นว่าฉันใจดีก็มาทำแบบนี้กับฉันนะ ขอโทษค่ะ ไป ไม่ต้องมามองหน้าฉัน ฉันไม่ใจดีกับเธออีกแล้ว ฉันขาดรายได้ไปตั้งหลายร้อยนะต่อเดือนเนี่ย ฉันก็ให้เช่าอ่ะถูกมากๆ ยังจะทำแบบนี้อีก ไปเถอะไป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 ไหนก็ไป ค่ะ ถ้ายังไง ขอบคุณคุณนายมากเลยนะคะ ที่ฉัน ถ้าฉันมีตังค์ฉันจะรีบเอามาใช้โดยด่วนที่สุดเลยค่ะ ก็ดีที่ยังคิดได้ ทำยังไงดี เงินก็เหลือน้อยแล้ว นมลูก เธอเดินไปทั่ว สมัครงานก็ไม่มีใครรับ ตอนนี้เธอรู้สึกท้อแท้มาก เวลาผ่านไป เธอก็ยังไม่ได้งาน เธออาศัยเก็บขยะข้างถนน ขายประทังชีวิตก็พออยู่รอดได้บ้าง แต่ตอนนี้เธอก็เล่ร่อนไปทั่ว ฝนตกแล้ว วันนี้เราจะนอนที่ไหนกันดีจ๊ะ แม่ขอโทษนะลูกนะ ที่ทำให้หนูลำบาก ไป เราพักที่นี่กันก่อนนะ รอฝนหยุดตก แม่จะไปหาที่อยู่ใหม่ ที่มันปลอดภัยกว่านี้ ให้ลูกนะ เข้าใจไหมปลายลุง แม่จะอยู่เพื่อหนู โอเคค่ะ จบกันแล้วนะคะสำหรับตอนแรก เรามาติดตามตอนที่สองกันในวันพรุ่งนี้นะคะโอ้ยน่าสงสารจริงๆเลยคนดี จะต้องแพ้กับคนชั่วหรือเปล่า ตามไปดูพรุ่งนี้กันเลยนะจ๊ะทุกคน จบแน่นอนจ้า ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปอด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่จ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทำตอนที่สองต่อดีกว่ากำลังสนุกเลย